สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปขนมต่างประเทศ EP10 นะครับผมมันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยมีอยู่3อย่างนะครับผมอย่างแรกก็คือช็อกโกแลตนะผมเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองกินกันเลย อันหนึ่ง อ๋อทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่หว่าแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ๋อข้างในมันเป็นอย่างนี้แป๊บนึง อ๋อเป็นอย่างนี้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง แกะดู กรรไกร เหมือนบราวนี่เลยทุกคนเหมือนบราวนี่ประเทศไทยอ่ะ ข้างในเหมือนนี่เลยทุกคนครีมโออ่ะทุกคน แป๊บนึง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยลองกินกัดดู อร่อย เนี่ยข้างในเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้อะ เหมือนเค้กช็อกโกแลตผสมกับบราวนี่อะทุกคน อร่อยดี ต่อไปอันที่สองนะครับผม นี่ นะครับผม เยลลี่ ของญี่ปุ่นไม่ใช่ดิของเกาหลีเนี่ยลองกินดู มาลองกินกันเลย แกะไปอีกแกะไปอีก มาข้างในเป็นอย่าง นี้ทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ย10 อัน เนี่ยเต็มเลยข้างใน มาลองกินดู แกะไม่ออก มาลองกินกันดู มันเหมือนเยลลี่รสลิ้นจี่เลยทุกคนอ่ะเป็นวุ้นๆอย่างเงี้ย อร่อยอร่อยอร่อย เนี่ยมาหาซื้อกินกันดูนะ โคตรอร่อยเลยของเกาหลี อร่อยดี ต่อไปอันสุดท้ายอันนี้ มันคล้ายๆกับขนมเกล็ดน้ำตาลแต่ไม่รู้ข้างในเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เป็นยังไงเดี๋ยวขอดูก่อน อะไรวะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ แล้วเหมือนขนมแกะน้ำตาลมาเหมือนนะทุกคน มาลองกินกันเลย แป๊บนึง มันเหมือนกลิ่นเค้กอะทุกคน ใช่ปะเดี๋ยวขอลอง โอเค เดี๋ยวขอแป๊บนึง เห็นปะแป๊บนึงนะ เห็นปะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวขูด แป๊บนึงหาอะไรกั้น นี่อันนี้กั้น ไม่ได้ หาอะไรแข็งๆดันไว้ก่อนนี่ก็ได้ ดันเอาไว้นะครับผม ได้ปะแป๊บนึง น่าจะได้เอาประมาณนี้แล้วกัน เห็นปะโอเคประมาณเนี้ย แป๊บนึง ยังไง ขูดไม่ออกว่ะทุกคน กินเลยแล้วกัน กินเลยลองกินดู กัดไม่ได้อะทุกคนมันแข็ง มันเหมือนแป๊บนึง เหมือนไอ้เนี่ยทุกคนไอ้ คล้ายๆอะไรวะขอกินอีกรอบนึง แป๊บนึง อะไรวะ มันเหมือนไอ้เนี่ยทุกคนไอ้เขาเรียกว่า ไอ้ลูกอมอะ คล้ายๆลูกอมเลยทุกคน แต่มันเป็นลูกอมแบบว่าเป็นอย่างเงี้ย มันมีรสกล้วยกับสตรอเบอรี่นะผม อร่อยดี ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ